สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตอาจารย์ณัชนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่อง ชีวิตสบายหรือลำบากนะครับ คนเราจะรู้ได้ไงว่าเราเกิดมาเนี่ย ชีวิตเราจะ ลำบากหรือจะสบายร่ำรวย หรือ เราจะลำบากในช่วงต้นแล้วชีวิตจะค่อยๆสบายขึ้นในช่วงบั้นปลายนะครับ ทุกๆเส้นเนี่ยจะกำหนดหรือเขียนไว้บนฝ่ามือเราอยู่ที่เรา อ่านออกหรือไม่นะครับ ซึ่งบนมือ3มือที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ย เรื่องราวก็จะแตกต่างกันนะครับ วันนี้ ผมก็จะเล่า ให้ฟังแบบละเอียดดูคลิปนี้จบนะครับ แล้วเทียบกับมือเราเราก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่เราชีวิตเราจะสบายขึ้นนะครับ หรือ เส้นไหนบอกเราจะร่ำรวยนะครับเราไปดูกัน ก่อนอื่นนะครับ ท่านที่สนใจเนี่ยต้องหาตำราของท่านอาจารย์หนชันศิลป์นะครับ มาศึกษา ซึ่ง วันนี้เส้นทั้งหมดที่ผมยกมาเนี่ยก็หยิบมาจากตำรานะครับ เราไปกล่าวถึงทฤษฎีก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่าเรื่องทั้ง3ลายมือนะครับ คนเราจะลำบากหรือสบายเนี่ยครับ มันจะมี ถ้าผมเขียนเส้นก่อน ผมจะไม่เล่าหมดนะครับ อันนี้คือเนิน เส้นที่เกิดบนที่ราบลำบากเนี่ย เส้นนั้นที่ผ่านเนี่ยมันก็จะลำบาก เส้นวาสนาถ้าเราไปตกที่ราบลำบากนะครับ เราก็จะมีชีวิตที่ลำบาก ที่ราบลำบากแบ่งยังไงนะครับ เราก็ดูนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ เพราะงั้น ลักษณะเส้นก็จะ ไปอย่างนี้ เป็นเส้นโลกแบ่งไปเลยนะครับ แบ่งไปให้ถึง กลางฝ่ามือ ลงนิ้ว ตรงร่องของนิ้วก้อยเลยก็ได้นะครับ ปกติเนี่ย พื้นที่สามเหลี่ยม ตรงนี้นะครับ ที่ผมระบายสี เหลือง นะครับ ถ้ามีเส้นอะไรตัดผ่าน พื้นที่นี้ เช่น ผมมีเส้นวาสนา นะครับ เส้นวาสนาตัดขึ้นไป ตัดผ่านตรงนี้ แสดงว่าชีวิตเราเนี่ยเมื่อเข้าช่วง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนิดนึง นี่ฮะเมื่อ เข้าช่วงนี้ การเงินเราจะมีปัญหาหรือลำบากลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดสีเหลืองไปเนี่ย ตาม เราจะใช้หลักการวัดอายุนะครับ เราก็จะรู้ว่าช่วงนั้นเราจะสบาย แต่ละเส้นเนี่ยมันจะมีเส้นที่บรรยายมา แล้วบอกเรื่องราวนะครับ อันนี้ ผมให้ดู พื้นที่สีเหลืองคือที่ราบลำบากเราไปดูเส้นกันดีกว่า นะครับเราจำก่อนนะครับว่าสีเหลืองคือ สามเหลี่ยมเนี้ยคือที่ราบลำบากนะครับ ยกตัวอย่างเส้นที่บอกว่าชีวิตเราจะลำบากนะครับ เส้นชีวิต เส้นวาสนาก็ได้นะครับ เส้นวาสนาเราขึ้นจากเส้นชีวิต แล้วโค้งนะครับ เข้าไปอย่างนี้ เพราะงั้น ถ้าที่ผมเขียนจำได้ไหมฮะ พื้นที่ที่อยู่บริเวณนี้ คือพื้นที่ เขาเรียก ที่ราบลำบากนะครับ เมื่อเป็นที่ราบลำบากยังไงฮะ ชีวิต นะครับก็ถ้าดู เนี่ยเส้นชีวิตเราขึ้นไปเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเกาะเล็กๆนะครับหน้าตาอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยตามตำราเนี่ย เขาจะบอกว่ามองดูไกลๆเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเป็นเกาะอยู่บนเส้นชีวิตนะครับ แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย วาสนาจากการหมดตัวหรือ เมื่อหมดตัว นะฮะจะหาทองหาเงินหาทองได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก็จะหมดตัวอีกไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาเรียก ชีวิตเนี่ยล้มลุกคลุกคลานนะครับยากลำบากเขาเรียกวาสนาหมดตัว ก็คือเส้นวาสนาเราไม่เกินเส้นสมองอย่างเงี้ยเขาเรียกเนี่ยถ้าตกอย่างเงี้ยเราเป็นรูปเกาะนะครับ เขาเรียกวาสนาหมดตัว เดี๋ยวผมไปให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ เหมือนกันเลยก็คือลักษณะอย่างนี้ นะครับลักษณะเส้นก็อย่างเงี้ยเราก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่เกินเส้นสมอง ถ้าเทียบก็คือ พื้นที่นี้ คือที่ราบลำบาก นะครับ แสดงว่าชีวิตเนี่ย ก็จะลำบาก เหนื่อยเพื่อผู้อื่นภาระเยอะนะครับลักษณะเงี้ย บอกว่าเจ้าของมือเกิดมาเพื่อรับใช้ผู้อื่นหาเงินหาทองประโยชน์เพื่อผู้อื่นนะครับทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเอามาเลี้ยงดูผู้อื่นนะครับ ลักษณะนี้ก็เหนื่อยลำบากนะครับ ก็คือเป็น ชีวิตเราต้องรับผิดชอบหลายหลายคนหรือก็ทำงานเลี้ยงเพื่อเลี้ยงดูข้ออื่นผู้อื่นหรือคนทั้งครอบครัวลักษณะอย่างเงี้ย ชีวิตเราจะลำบากนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ เส้นเราขึ้นไปทะลุไปอย่างเงี้ย เราถึงพ้นช่วงอายุ30ขึ้นไปเนี่ยชีวิตเราจะเจริญขึ้นนะครับจะแปลไม่เหมือนกันต่างกันนิดเดียว ก็เราดูครับถ้าเส้นวาสนาเราไม่เกินเส้นสมองเนี่ยมักจะแปลอย่างเงี้ยอ่ะเราไปดูเส้นที่ สุขสบายบ้างอ่ะเราไปดูนะครับ เนี่ย พื้นที่นี้ที่ราบลำบาก นะครับ ก็คือพื้นที่นี้ที่ราบลำบากนะครับ แล้วเราก็มีเส้นวาสนาจากเนินวิปริตนะครับตัดขึ้นมา ลักษณะอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะบอกว่า เส้นวาสนาเนี่ย คนเจ้าของมือมักจะได้เงินทองมาจำนวนมากๆโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับ มีลาภลอยหรือโชคลาภนะครับรวยอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ตัดที่ลาภลำบากเลยนะครับเขาเรียกวาสนาโชคคล่อง ก็คือลายมือของคนที่ ถูกรางวัลที่1นะฮะก็ มันก็จะออกโค้งๆหน่อยนะครับลักษณะอย่างนี้อาจจะเข้านิดเดียว ลักษณะอย่างนี้เขาเรียก วาสนาโชคคล่องก็คือ ไม่ลำบากครับ อยู่ดีอยู่ๆก็จะร่ำรวยขึ้นมาด้วย ทางใดทางหนึ่งนะครับได้เงินก้อนใหญ่ๆอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ ก็เป็น วาสนา ต้องเลยเส้นสมองขึ้นไปนะครับ ลักษณะเงี้ย เขาเรียกวาสนาหนีที่ราบลำบากนะครับที่ราบลำบากอยู่ตรงนี้ นะครับ บางส่วนอาจจะติดนิดนึงนะครับลักษณะนี้แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย ตอนเล็กไม่ได้ อายุน้อยก็ไม่ได้ร่ำรวยนะครับแต่เมื่อ ชีวิตมาถึงจุดขึ้นของเส้นวาสนาเนี่ยเห็นไหมฮะ วาสนาเราหนีที่ราบลำบาก เพราะงั้นจะหาเงินพอมาถึงจะหาเงินได้จำนวนมาก เป็นแสนเป็นล้านเป็น10 ล้านลักษณะเขาเรียกวาสนาเศรษฐี นะครับ เห็นไหมฮะ หลักนิดเดียวเอง ถ้าจำได้ก็คือ เส้นเราต้อง เดี๋ยวผมลบก่อนนะ เราแบ่ง บริเวณนี้ คือที่ราบลำบาก นะครับ ให้ถ้าเปลี่ยนสีให้ก่อน ใครที่มีเส้นหนีสามเหลี่ยมเนี่ย ถ้าตัดเข้าไป บนเส้น พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ย แล้วไม่หลุดออกไปเนี่ย ลำบากทั้งชีวิตนะครับ อย่างเงี้ย จะลำบากทั้งชีวิต แต่ถ้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึง นะครับ ถ้าเส้นเราขึ้นไป อย่างนี้เขาเรียกวาสนาเย็นใจเราจะลำบากในช่วง ตั้งแต่ทำงานหรือตั้งแต่เด็กไปจนถึงอายุ30หลัง30เราก็ถ้าไม่มีเส้นมาตัดลักษณะตัดนะ ชีวิตเราก็จะ เจริญขึ้นร่ำรวยนะฮะ มีเงินให้ใช้อย่างสุขสบายใจแต่ถ้าทะลุขึ้นไปเนี่ย คราวนี้เขาเรียกการเงินร้อนรนละเงินเยอะนะครับความร้อนใจเดือดเนื้อร้อนใจการหมุนเงิน นะครับก็จะทำให้เราต้อง เหนื่อยแต่ร่ำรวยนะครับลักษณะนี้ก็คือผ่านที่ราบลำบากมา แต่ถ้าใครมีแค่เส้นสีแดงเนี่ยจนเส้นสมองเนี่ยลองดูตัวเราว่าชีวิตเราลำบากจริงไหมนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้หรือ ก็ลักษณะนี้ก็จะเป็นก่อน อายุ30หลัง30ถ้ามีเส้นทะลุขึ้นไป ก็จะชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ เส้น ที่แบบไม่ลำบากหรือรวยแบบรวยขึ้นมาโดยไม่ได้ลำบากเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าสังเกตนะครับ จะหนีพื้นที่สีเหลืองคือที่ราบลำบากทั้งสิ้นนะครับเห็นไหม เนี่ยหนีที่ราบลำบาก ถ้าเราไปดูในมือจริงนะครับ ผมเขียนให้ดู มือนี้ลำบาก นะครับ เส้นชีวิต ขาดอย่างเงี้ยเขาเรียกเส้นชีวิตที่โยกย้าย นะครับเส้นวาสนาขึ้นไป ชนแค่เส้นสมองเขาเรียกโยกย้ายผิดพลาดก็คือ ทำร้านค้าทำกิจการงานเนี่ยก็ยังเหนื่อยต้องลำบากนะครับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายก็อาจจะ ทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับลักษณะนี้เส้นวาสนา ไม่พ้นเส้นสมอง เพราะอะไรครับ เห็นไหม เรา เรื่องการเงินเราไปตกที่ลำบากครับเส้นวาสนาบอกเรื่องการเงินการงานโชคลาภเรา ไปอยู่ในพื้นที่ลำบาก จะแปลเป็นเรื่องลำบาก แต่ถ้าเส้นลักษณะนี้เห็นไหม เส้นวาสนาเรา มาจากเนินวิปริต เนี่ย หนีที่ราบลำบากเหมือนกันนะครับ ถามว่า อย่างเงี้ยก็มีลำบากนะครับก็ลักษณะมีขึ้นแค่นี้ ใช่ไหมก็ไอ้เงี้ยเขาเรียกเป็นโชคลาภครั้งคราว นะครับแต่ถ้าเส้นวาสนาที่บอกเรื่องการเงินการได้โชคลาภใหญ่ๆก็คือเช่นเส้นนี้นะครับ ก็จะหนีพื้นที่สี เหลืองนะครับ ลักษณะอีกลักษณะหนึ่ง การเดินทางการลงทุนนะครับไป ผ่าที่ราบลำบากไปเลย นะครับลักษณะนี้เห็นไหม ลักษณะนี้ ถ้าเราแบ่ง จุดนี้คือที่ราบลำบาก ก็แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ย ทำงาน ถามว่ารวยไหมรวยนะครับแต่การเริ่มต้นหรือ เริ่มทำธุรกิจ จุดนี้ครับ จุดนี้ คือค่อนข้างเหนื่อยนะครับหรือลำบาก แต่เมื่อพ้น พ้น พื้นที่สีเหลืองไปเนี่ยการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับสุดท้ายก็ การเงินก็จะมั่นคงร่ำรวยเห็นไหม แล้ว ถ้าเราไปดูเส้นอื่นๆเห็นไหมมีเส้นการเงิน แล้วก็ เนี่ยโค้งอย่างเงี้ยเขาเรียกกลับไปกลับมาก็คือ ได้เงิน มากบ้างน้อยบ้างสลับกันไปลักษณะเงี้ยนะแต่เป็นเงินก้อนใหญ่ ถามว่า เส้นนี้คือลำบากเส้นนี้คือ ชีวิตไม่ลำบากนะครับก็จะเหมือน ข้างบน ที่ผมพูดมาแต่ เส้นขวาสุดเนี่ย ต้องลำบากก่อนแล้วจึงสบายนะครับลักษณะการอ่านเนี่ยก็จะแปลเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับแต่เรื่องราว การเงินโชคลาภหรือลำบากจากอะไรเนี่ยเราก็จะไปอ่านเส้นบรรยายที่มาสัมพันธ์นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือของท่านอาจารย์โหรชันศิลป์นะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็สามารถเข้าช่องผมนะครับลายมือสื่อชีวอาจารย์ณัช กดวิดีโอเพื่อไปดูคลิปต่างๆนะครับที่ผมเคยลงไว้มากมายนะครับ ยังไงก็ ถ้า เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ช่วยผมกดติดตามนะครับแล้วผมมีคลิปใหม่ๆมาลงให้รับชมทุกสัปดาห์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ